ลักฐานมันชัดแล้ว ชัดไม่ชัดทุกคนดูคลิปนี้ เลขาหม่อนได้เดินเข้ามาในห้องคอมและถอดกระเป๋าวางลงที่โต๊ะ จับตาดูดีๆครับ นี่ครับควักเงินออกมาแล้ว ดูครับทุกคนนั่งนับอย่างสบายใจ แล้วเลขาก็ลุกออกจากเก้าอี้แล้วก็เดินออกจากห้องไปครับ แต่เลขาพลาดครับที่ทิ้งกระเป๋าไว้ตรงนี้
คือตอนนี้เลขามันยังไม่กลับมาบ้านนะทุกคน และมันลืมเอากระเป๋าอันนี้ไป ผมเนี่ยจะนั่งรอตรงนี้แหละ ถ้าเลขามาผมจะถามเลยว่าเงินเนี่ยเอามาจากไหน และรถผมอยู่ไหน ทองผมอยู่ไหน
คือผมรู้ทุกอย่างแล้วนะครับ แต่มาดูกันว่าเลขาจะยอมรับหรือเปล่า ผมได้นั่งรอจนเลขามา
ประธานกินไก่ปะ
เดินมาแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไก่ปะนี่ลูกชิ้น
เลขามีอะไรจะถามวะ
กินไหมยังไม่กินกินเลย
นี่เอาเงินนี้มาจากไหน เอามาจากไหน
เงินตั้งสองแสนนะเลขาเอามาจากไหน
ก็ก็ก็ทำงานไง
นี่ไงทุกคนเลขายังไม่ยอมรับเลยเลขาทำเพื่ออะไรวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอามาจากไหนดีๆถามตรงๆ
เอารถมอเตอร์ไซค์ไปขาย
อย่างเดียวเหรอ
ออกประธานด้วย
สุดท้ายเลขาก็ยอมรับทุกอย่างครับ ไล่ออกนะถ้าเป็นแบบนี้
ก็ถือว่าหารกันไงที่ประธานเอาชูการ์ไรเดอร์ไปซ่อน บอกแล้วเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับเลขาไม่ต้องกิน
เฮ้ยทุกคนนี่สรุปเลขาเอาคืนผมเหรอเนี่ย ผมว่าเล่นแบบนี้ไม่ได้นะครับ เอาคืนแรงเกินไปอ่ะ ผมต้องทำยังไงต่อดี